ในสิ่งที่ทำได้ทำพูดอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นนิวรณ์เกิดทางจิตให้ระลึกความดี
ที่เห็นนี้ก็คือ บันไดทางขึ้นไปสู่กุฏิหลังแรกของวัดโพธิคุณ
ได้
นะ
ฉะนั้น
เนี่ยวัดโพธิคุณ
โพชฌงค์ข้อที่หนึ่งที่จะพูดในวันนี้
สร้างครั้งแรกก็ตรงนี้แหละ แล้วก็มีกุฏิ
ที่ตัง
หลังแรกของของวัด
ท่านอาจารย์ผู้บรรยาย
ไม่ใช่หลังที่เห็นนะอยู่ด้านหลังครับอีกเป็นกุฏิหลังแรกที่ชาวบ้าน
ในกายคตาสติ
ร่วมสร้างถวายให้หลวงพ่อพระอาจารย์มหาวิบูลย์
กายคตาสติหมายความเอาสติมา
นี่คือทางขึ้น นี่
กำหนดอยู่ที่ ที่ร่างกายของเรา
ด้านขวามือ
กายเวทนาจิตธรรม
เป็นกุฏิหลังที่สวยงามเป็นหลังที่สอง
จิตของเราจะต้องอาศัยสติ
แต่ซ้ายมือเนี่ยเป็นหลังแรกเลย
เป็นกำหนดระลึก
ของ
แล้วก็จะต้องเป็นสัมมาสติด้วย
วัดโพธิคุณแห่งนี้
ถ้าหากว่าเราระลึกภายนอกไม่ระลึกอยู่ที่กายที่เวทนา
ส่วนกุฏิหลังใหม่ ที่หลวงพ่อมหาวิบูลย์อยู่ถนนตัดใหม่นั้นสร้างทีหลัง
กาย ภายนอกก็ถือว่า
นี่คือหลังแรกที่
จะมีสติเหมือนกันแต่ว่าเป็นมิจฉาสติ
หลวงพ่อฝากไว้ ว่าเนี่ยใครมาวัดโพธิคุณ
ระยะชำนาญความ
อยากมาดูกุฏิหลังแรกก็ให้มาที่นี่
ภายในอะไรต่างๆ ความรู้สึกในจิตของเราเมื่อสิ่งเหล่านั้นเป็นไปเมื่อสิ่งเหล่านั้น
นี่หลังที่เห็นนี้
ไม่เป็นไปตามที่เรา
ชาวบ้านร่วมถวายหลวงพ่อไม่ให้รื้อ
แต่ถ้าหากว่าเอาสติระลึกอยู่ที่กาย
หลวงพ่อให้เก็บไว้ เพราะว่า พระนั้นน่าจะผูกพันกับหลังแรก
อิริยาบถต่างๆจะเป็นการยืนการเหยียบการ
ในทางเดิน อันนี้หลังต่อมาที่หลวงพ่อเคยอยู่เหมือนกัน
อิริยาบถอย่างเดินนั่งนอนเหยียดรู้อะไร เอาสติมากำหนด ระลึกแล้วก็รู้ตาม อิริยาบถที่เป็นไปของกาย
นี่คือกุฏิหลังแรก
เมื่อระลึกไป พอสมควร ถ้าหากว่าสติไม่พลาด
นี่กุฏิหลังแรกของวัดโพธิคุณแห่งนี้
เราก็จะได้รู้ตามสิ่งที่มีอยู่ในกายของเรา
ดูสภาพไม้อันนี้พัดลมติดที่หลังไฟติดที่หลัง วัดป่าก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ลวดลายเก่า
เทศต่อ ไปเสียงมันไปก็เป็นอย่าง
นี่
คือว่าระลึก อยู่ที่กายอย่างที่ว่านี้